สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมแฟนเพจคมชัดลึกออนไลน์นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาอัปเดตประเด็นร้อนในรอบหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เราไปเริ่มกันที่ประเด็นแรกนะคะ คุณผู้ชม ต้องบอกก่อนเลยว่าภาพที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อจากนี้ ไม่ใช่ภาพในฉากละคร หรือว่าภาพในฉากภาพยนตร์แต่อย่างใดนะคะ คุณผู้ชม เป็นภาพเหตุการณ์จริงๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มนะคะ ก่อเหตุทะเลาะวิวาทใช้อาวุธสงครามกราดยิงใส่กันอย่างอุกอาจไม่เกรงกลัวกฎหมาย ด้านหน้าสถานบันเทิงในอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุสองราย และได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก ส่วนนักท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้เคียงก็วิ่งหนีหากระสุนกันไม่คิดชีวิต เหตุเกิดเมื่อช่วงประมาณเที่ยงคืนของวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นทันทีเมื่อชาวโซเชียลต่างขุดประวัติรวมถึงวีรกรรมของผู้ก่อเหตุที่มีภาพถือปืนถอดเสื้อโชว์กลาง และวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างดุเดือดจนพุ่งขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่ง ต่อมานะคะพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ บินด่วนเรียกประชุมตำรวจที่เกี่ยวข้อง และมอบหมายให้พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับไม้ต่อ ซึ่งพลตำรวจเอกสุชาติเร่งสั่งการและส่งชุดปฏิบัติการพิเศษจากกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสามและชุดสืบสวนภูธรจังหวัดร่วมกันปูพรมตรวจค้น เก้า จุดทันที เบื้องต้นจับกุมผู้ต้องหารายสำคัญอย่างนายสมชายศรีหิน อายุ ห้าสิบสี่ ปี แก๊งหาดวัดใต้ ได้พร้อมอาวุธปืนขนาด เก้า มม สำหรับนายสมชายมีฉายาว่าชายหาดวัดใต้ เป็นผู้ร่วมก่อเหตุคนสำคัญ และยังเป็นผู้สาดกระสุนยิงหลายนัดตามที่ปรากฏในคลิปนายสมชายมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด เป็นขาใหญ่ยาเสพติดพื้นที่อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี อดีตเคยเป็นทหารพราน เคยถูกดำเนินคดีข้อหาฆ่าผู้อื่น เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และยังเป็นที่จับตาเรื่องยาเสพติดในพื้นที่ ซึ่งมีรายงานว่าคดีนี้ตำรวจออกหมายจับผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมด สิบสาม ราย แม้ว่าจะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุก็จะถูกดำเนินคดีด้วย โดยออกหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตาย และผู้ใดเข้าร่วมในเหตุการณ์ชุลมุนต่อสู้ ตั้งแต่ สาม คนขึ้นไป และไม่ว่าบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดที่เข้าร่วมในเหตุการณ์ หรือไม่จนถึงแก่ความตาย โดยการกระทำในการชุลมุนต่อสู้นั้นตามมาตรา สองเก้าสี่คดีนี้ตำรวจแบ่งตัวผู้กระทำผิดออกเป็นสองกลุ่ม คือแก๊งขามใหญ่เป็นกาดของร้านพญายอมีทั้งหมด หก คน คือ หนึ่ง นายอภรรัตน์ สอง นายมานิต สาม นายกิติประพัฒน์ สี่ นายตันตระกูล ห้า นายนิกร และ หก นายโชคทวัฒน์ ซึ่งคือนายเป็ดนะคะที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะ อีกกลุ่มคือแก๊งหาดวัดใต้ เป็นการ์ดร้านเอกมัย สี่แปดเจ็ด มีทั้งหมด เจ็ด คน คือ หนึ่ง นายพิวัฒน์ สอง นายสมชาย สาม นายวรวิทย์ สี่ นายอภิสิทธิ์ ห้า นายธรรมนาถ หก นายสมเกียรติ และ เจ็ด นายตะวันค่ะ และนายตะวันเนี่ยค่ะก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุด้วย ด้านพลตำรวจเอกสุชาติเปิดเผยว่าจากการสอบปากคำเบื้องต้นทราบถึงสาเหตุต้นเรื่องเกิดจากนายพิวัฒน์หรือโชคแก๊งหาดวัดใต้โกรธแค้นที่ถูกนายโชคทวัฒน์หรือเป็ดแก๊งขามใหญ่ชกต่อยแล้วสู้ไม่ได้นายพิวัฒน์จึงชักปืนออกมายิงในระยะกระชั้นชิดจากนั้นจึงมีการยิงโต้ตอบกันไปมาพลตำรวจเอกสุชาติยืนยันว่ากลุ่มบุคคลที่จับได้เป็นเพียงกลุ่มวัยรุ่นที่ทะเลาะวิวาทกันไม่ใช่กลุ่มผู้มีอิทธิพลอย่างที่คิดกัน เหตุการณ์ในครั้งนี้มีหลากหลายประเด็นที่ยังเป็นข้อครหาไม่ว่าจะเป็นประเด็นตำรวจเข้าระงับเหตุล่าช้าหรือประเด็นที่บอกว่านายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เป็นหุ้นส่วนหรือหุ้นรอยของร้านอาหารซึ่งในที่สุดพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามเซ็นหนังสือราชการด่วนสั่งย้ายพันตำรวจเอกอดิเทพรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีโดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิมทันทีประเด็นร้อนต่อมานะคะเป็นกรณีที่เกิดเหตุไฟไหม้เมาน์เทนบีผับริมถนนสายสุขุมวิทในอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะโดยเหตุเกิดเมื่อคืนกลางดึกของวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมาตามรายงานระบุว่าเบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเบื้องต้น สิบห้า รายกู้ภัยของมูลนิธิสว่างโรจน์สัตหีบที่ถึงจุดเกิดเหตุเป็นรายแรกเปิดเผยว่าตอนที่มาถึงไฟลุกลามไปถึงหลังคาแล้วสูงประมาณ ห้าถึงหก เมตรส่วนคนเจ็บหลายสิบคนพยายามวิ่งกรูกันออกมาจากผับบางคนวิ่งออกมาไฟลุกติดตามผมและลำตัวบางคนก็ไม่มีเสื้อผ้าเนื้อตัวเป็นแผลไฟลวกหมดด้านพลตำรวจตรีชัยพจน์สุวรรณรักษ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองในฐานะโฆษกตำรวจภูธรภาคสองค่ะก็ได้เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบทราบว่าผับแห่งนี้เคยเปิดเป็นร้านอาหารจากนั้นต่อเติมและเปิดเป็นสถานบันเทิงภายในร้านมีถังดับเพลิงแค่สองจุดเท่านั้นและไม่มี safety cut Mountain B Pub เคยถูกตำรวจสภ.ภูตาหลวงดำเนินคดีเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาฐานเปิดเพลงส่งเสียงดังซึ่งขณะนี้ศาลได้อนุมัติหมายจับกุมนายพงศิริปั้นประสงค์เจ้าของร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยถูกดำเนินคดีในข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตทั้งนี้นะคะกระทรวงยุติธรรมจะมอบเงินให้กับผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจะพิจารณาจากค่ารักษาพยาบาลและระยะเวลาในการพักฟื้นอีกครั้งค่ะ สำหรับเหตุการณ์ที่โดนัทหยิบมาให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันในสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทั้งสองเหตุการณ์เลยค่ะโดนัทนะคะขอเป็นตัวแทนของทีมข่าวคมชัดลึกออนไลน์แสดงความเสียใจนะคะไปยังญาติของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะและนี่นะคะก็คือประเด็นร้อนที่โดนัทนำมาให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกครั้งสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ